ในที่สุดของเล่นที่เอริคเก็บเงินซื้อก็มาถึงแล้วเรามา unbox กัน
เราจะมาดูกันว่ากล่องนี้คืออะไร
โอ้
โห
ขอบคุณค่ะ
มาถึงแล้ว
ขอบคุณครับ
ไม่ใช่ขอบคุณครับหรอกคะมันเป็นน้ำพักน้ำแรงเอริคไงเอริคทำงานมาไงคะ
ในที่สุดเอริคก็ได้แล้วเอริคทำงานมาเยอะเอริครู้สึกดีใจมากเลยครับกล่องนี้เรียกว่า Double Extreme Dash นะคะภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า Double Extreme Stadium Set เดี๋ยวเราจะมาแกะกันนะคะ โอ้สุดยอดเลยครับทุกคนสุดยอดโอ้มีอันนี้ด้วยนะคะที่ต้องประกอบแล้วก็ อันนี้ก็มีต้อง ประกอบด้วยแล้วก็อันนี้เป็น Beyblade X นะคะทุกคนครับมีคู่มือด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะสนามกันแล้วนะคะ เอกตื่นเต้นที่สุดนะคะ ว้าว เราจะแกะอันนี้กันแล้วนะคะต่อไป
A few moments later.
Back.
สอนป้าป่าเล่นนะคะ
А, я понял. Раз. Ой.
<laughs> ป้าป่าเล่นไม่เป็นอ่ะ
Два, три. Ой.
ป้าป่าแพ้ตั้งแต่ออกมาเลยค่ะ
<laughs>
ใครจะชนะใครจะชนะ
いけ。
โอ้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 ใครจะชนะ
Эрика. Два, три.
ใครจะชนะโอ้โห แรงมากอ่ะดูดิ ใครจะชนะ
アタックタイプだからどっちも。
เอ๊ะ
どっちもアタックタイプだから。
А, я выиграл.
<laughs>
<laughs>
Final round โอเค
Раз, два, три. <laughs>